เกิดอุบัติเหตุเครื่องบินขับไล่ F-5E 2 ลำเฉี่ยวชนกลางอากาศ หลังบินขึ้นจากฐานทัพจื้อหางเมืองไถตงช่วงบ่ายวันที่ 22 มีนาคม ตกลงบริเวณชายฝั่งตะวันออกของท่าเรือชี่ไห่ เมืองผิงตง เพียง 40 นาทีหลังจากปฏิบัติการภารกิจฝึกซ้อม ข้อมูลของกระทรวงกลาโหมไต้หวัน เครื่องบินรบ F-5E จำนวน 4 ลำ บินออกจากฐานทัพอากาศไถตงเมื่อเวลา 14:30 น.เพื่อฝึกปฏิบัติภารกิจ 36 นาทีต่อมาเครื่องบินรบ 2 ลำ ชนกันกลางอากาศ ตกลงไปในทะเล เฮลิคอปเตอร์ของกองทัพและเรือลาดตระเวนได้ปฏิบัติภารกิจค้นหานักบินทั้งสอง
当时有做24号机位置的调换，可是在这个调换的过程中发生了擦撞。
16 นาฬิกาเจ้าหน้าที่พบซากเก้าอี้นักบิน พร้อมร่มชูชีพตกอยู่บริเวณทางหลวงหมายเลขไถ 26 กิโลเมตรที่ 73 แต่ยังไม่พบตัวนักบิน เวลาประมาณ 16:30 น.เฮลิคอปเตอร์พบนักบินในทะเล นำตัวขึ้นมาได้สำเร็จในสภาพหมดสติ จึงนำตัวส่งโรงพยาบาล และเสียชีวิตในเวลาต่อมา ส่วนนักบินอีกคนที่ยังสูญหาย เจ้าหน้าที่กู้ภัยยังคงเร่งค้นหาต่อไป นักบินของเครื่องบินทั้งสองลำคือ เรืออากาศเอกพานอินจุน วัย 28 ปี เครื่องบินหมายเลข 5286 ปฏิบัติหน้าที่ตั้งแต่ปี 2015 และเรืออากาศโทหลัวซ่างหวา วัย 26 ปี เครื่องบินหมายเลข 5287 ปฏิบัติหน้าที่ตั้งแต่ปี 2017 เรืออากาศโทหลัวเพิ่งแต่งงานเมื่อ 2 สัปดาห์ก่อน ในขณะที่เรืออากาศเอกพานเพิ่งแต่งงานได้ 5 เดือน ญาติต่างก็โศกเศร้ากับการสูญเสีย ทะเลสาบสุริยันจันทราที่นันโถกำลังเผชิญกับภัยแล้งที่รุนแรงที่สุดในรอบ 20 ปี เดิมอนุญาตให้นักท่องเที่ยวนั่งเรือ แต่เนื่องจากน้ำลดอย่างมาก ทำให้ท่าเทียบเรือสูงชันเกินไป ค่อนข้างอันตรายสำหรับผู้สูงอายุและเด็กในการปีนขึ้นลง สำนักงานบริหารเขตทัศนียภาพแห่งชาติทะเลสาบสุริยันจันทราจึงประกาศปิดท่าเทียบเรือเฉาอู้และเฉวียนกวางตั้งแต่วันที่ 1 เมษายน ภัยแล้งยังทำให้น้ำตกเลียงซานที่มีชื่อเสียงในผิงตงไม่เห็นฉากน้ำตกที่งดงามในอดีต สำนักงานบริหารเขตทัศนียภาพแห่งชาติเมาหลิงระบุว่าปีนี้ไม่มีฝนตกลงมาเป็นเวลานานทำให้ปริมาณน้ำน้อยลงกว่าปีก่อนๆมวลอากาศหนาวระลอกนี้หอบฝนมาด้วย เจ้าหน้าที่ดำเนินการเพิ่มประสิทธิภาพฝนเทียมในตอนเช้าวันที่ 22 ทำให้ฝนตกที่เขื่อนซือเหมินโดยหวังว่าจะทำให้น้ำในเขื่อนมีปริมาณเพิ่มขึ้น กระทรวงคมนาคมทดลองใช้ระบบอัจฉริยะ 3E ที่สนามบินซงซานเป็นแห่งแรก เพียง 15 วินาทีก็ผ่านขั้นตอนอย่างสะดวกรวดเร็ว นอกจากนี้ยังติดตั้งระบบตรวจจับอุณหภูมิ ถือเป็นแห่งเดียวของโลก ผู้โดยสารที่มีอุณหภูมิร่างกายสูงจะไม่ได้รับอนุญาตให้ผ่านไป ระบบอัจฉริยะ 3E ได้แก่ e-check e-gate และ e-board ในอดีตเจ้าหน้าที่ตรวจคนเข้าเมืองและเจ้าหน้าที่ภาคพื้นดินมีหน้าที่รับผิดชอบ ระบบนี้จะช่วยเลี่ยงการสัมผัส ลดความเสี่ยงของการติดเชื้อ ระบบจะเริ่มทดลองใช้วันที่ 24 มีนาคม เป็นเวลา 6 เดือน กระทรวงคมนาคมกล่าวว่าหลังจากการแพร่ระบาด มีแนวโน้มจะเปิดท่องเที่ยวแบบบับเบิลระยะสั้น เดินทางไม่เกิน 5 ชั่วโมง ในอนาคตมีความเป็นไปได้ที่จะร่วมมือกับประเทศอื่นๆ ขณะนี้มีสิงคโปร์และไทยที่ให้ความสนใจ One Forty องค์กรไม่แสวงหาผลกำไรเพื่อแรงงานข้ามชาติของไต้หวัน จัดงานครบรอบ 5 ปี โดยมีการจัดทำแบบสำรวจประเด็นทางสังคมและทัศนคติของแรงงานข้ามชาติ
我们希望让台湾民众去看见这些东南亚移工在他工作之外的不同的身份。
จากการสัมภาษณ์ชาวไต้หวัน 345 คน มากกว่า 96% ยังติดภาพลักษณ์ของแรงงานข้ามชาติเป็นแค่คนงานในโรงงานและชาวประมง มีเพียง 4% เท่านั้นที่รู้ว่ามีแรงงานข้ามชาติจำนวนไม่น้อยที่เป็นนักร้อง นักเขียน ศิลปิน วันที่ 4 เมษายน One Forty จะจัดคอนเสิร์ตที่ฮวาซันครีเอทีฟพาร์คในกรุงไทเป เพื่อให้คนไต้หวันได้รู้จักอีกด้านของแรงงานข้ามชาติมากขึ้นนักร้องชาว Indonesia เชื่อว่าแม้ว่าจะไม่ได้อยู่ในประเทศของตัวเอง ก็ยังสามารถสร้างสรรค์ผลงานได้ นอกจากการแสดงของวงแรงงานข้ามชาติแล้ว ยังมีการแสดงของวงดนตรีไต้หวัน นักร้องชนพื้นเมืองไต้หวัน และแฟชั่นโชว์จากแรงงานข้ามชาติฟิลิปปินส์ ผู้จัดเชิญชวนให้ประชาชนไปร่วมงาน หวังให้เข้าใจวัฒนธรรมที่หลากหลายในสังคมไต้หวัน